ถ้าแม่ไก่ไม่เจาะก็ได้4ฟองแล้ว ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บีมเอาลงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะบีมก็ จะพามาดูไก่ของบีมนะคะบีมเลี้ยงไก่ไว้3ตัวนะคะ ตัวผู้1ตัวเมีย2นะคะ บีมเลี้ยงไว้ด้วยกันแล้วก็ไม่ปล่อยออกไปไหนเลยนะคะ จุดประสงค์ของบีมเพื่อที่จะให้มันผสมพันธุ์กัน แล้วก็ ให้พันธุ์ของมัน กับบีม นะคะ บีมไม่อยากให้มันผสมพันธุ์กับสายพันธุ์อื่นนะคะ ไก่ของบีมนะคะ เป็นไก่พันธุ์ชนิดประดู่หางดำนะคะ ตอนนี้บีมมีอยู่ทั้งหมด3ตัวเนาะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไก่ มีตัวผู้อยู่1ตัว แล้วก็มีตัวเมีย2ตัว ตอนนี้นะคะ เรามีไก่อยู่ทั้งหมด3ตัว บีมตั้งใจเลี้ยงไว้ ให้มันผสมพันธุ์กัน เมื่อกี้นะคะบีมก็พาไปดูไก่ของบีมแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้บีมก็จะมาทำ ตู้ฟักไข่เองนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยบีมก็ไม่ได้คิดจะทำหรอกค่ะตู้ฟักไข่ แต่ ผลปรากฏว่า แม่ไก่ไข่ออกมาแล้ว1ฟอง แม่ไก่ก็จิกกินไข่เองนะคะ แล้วทีนี้บีมก็เลยแก้ปัญหาโดยการ ทำตู้ฟักไข่นะคะ บีมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า นี่คือครั้งแรกของบีมนะคะเรามาดูตู้ฟักไข่ของบีม <laughs> มาใกล้ๆ บีมก็จะใช้กล่องนะคะ แล้วก็ ใช้หลอดไฟ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้หลอดไฟตะเกียบนะคะ เจาะรูเข้าไป แล้วก็เสียบไฟนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย บีมก็ไปหา ไอ้นี่มานะคะ แล้วบีมจะเอาไข่มาวาง เพื่อที่ แบบไข่จะได้อยู่กับที่นะคะ เพื่อที่ไข่จะได้อยู่กับที่ จะได้ไม่ลื่น ไหล จากการที่ไปศึกษาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่า ตู้ฟักไข่เนี่ยมันจะต้องมีอุณหภูมิ 37-38 องศานะคะ แล้วก็จะต้องมีความชื้น ด้วยนะคะ บีมก็เลย เอาน้ำมา <laughs> ใส่แก้วนะคะ แล้วก็วางไว้ในตู้ฟักไข่แบบนี้นะคะ จากนั้นบีมก็เอาไข่ ตอนนี้บีมมีไข่อยู่3ฟองนะคะ ถ้าแม่ไก่ไม่เจาะก็ได้4ฟองแล้ว นี่ ฟองนี้เล็กมากเลยอ่ะ อันนี้บีมไม่แน่ใจว่ามันยังมีเชื้ออยู่หรือเปล่าเนาะ เราก็จะวางไข่ ไม่ให้ติดกันเท่าไหร่ นะคะ วางไข่แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเปิดไฟให้เขา กึ๊บ ความร้อนของไฟ อุณหภูมิที่เราให้เขาก็น่าจะเพียงพอ ต่อความต้องการของการฟักไข่นะคะ แล้วเราก็จะเปิดไฟให้เขาแบบนี้ตลอด กลางวันกลางคืนเราก็เปิดแบบนี้ เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่า <laughs> วันที่ ว่ามันจะได้ผลไหมเนาะ ก็ใครที่มีประสบการณ์นะคะ ใครที่มีความรู้ในเรื่องของการฟักไข่ การประดิษฐ์ ตู้ฟักไข่ขึ้นมาเองก็ คอมเมนต์เข้ามา แนะนำกันได้นะคะ บีมยินดีรับฟัง เนาะ วันนี้ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้ก็บีมก็อยู่บ้านเนาะ ก็กักตัวอยู่บ้าน ช่วงนี้อย่างที่รู้ๆกันว่าโควิดกำลังระบาด เราก็อยู่บ้านช่วยชาตินะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ